<laughs> ม่วนซื่น ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้อง
โอ้ย อย่าขัวเด้อ มา มา มา
ขอนี่เขาล่ะ
หาคอยนำ
เต็มเลย อุ้ย หลายแห่ง เต็มเลย เต็มเลย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
กอดกันเป็นอุ้มลุ่มอยู่ นี่ ลูกเพิ่นเอาไว้เนาะ
ตาก็มี
ลูกเพิ่นเอาไว้เนาะ
แม่น ลูกเพิ่นไว้
ว้าย
เป็นกองๆ เลยบาดนี้
เก็บเอาสิละ
ถ้าผมว่ามีแต่ก่อนนี่ กับพยานมันครับผม
แต่ยายมันของวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 เด้อจ้ะ เป็นเห็ดตับเต่า
เต่าล้วนๆ เลย
กำลังขึ้นใหม่จ้า
กำลังออกมา สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ สวัสดีช่วงบ่ายๆ ค่ะ วันนี้บ่าวปนสะเดือนสายมานาพาลุยพามาสำรวจไอ้เห็ดตับเต่าหน่อยเนาะ
ครับผม มาตับเต่า
เฮ็ดได้เก็บแล้วก็เลยว่าสิขึ้นมาเบิ่งสิหมานบ่ มาหมานเห็ดปวกแล้วจ้ะ
ส่วนบนเนาะ วันนี้เขาป่าสายเด้อครับผม
ช่วงบ่ายๆ เนาะ
ครับ อุ้ย สาวเดือนงามคักเลย
หมานแล้วจ้ะ
เป็นหมู่ครับผม
แม่น นี่ขาเป็น
เห็ดปวกขาวขาขนเนาะ กำลังขึ้น
เออ เดี๋ยวมีดคือเอ่ยให้แน่นี่ โอ้ย แม่นอยู่ อ้ายไปหาแบบนี้ให้แน่เด้อ
วันนี้หลงแบบสุยางเลย ตายภายหลังกับเดี๋ยวมาเนาะ วันนี้เนาะ มาสำรวจเบิ่งนำ
แม่นค่ะ
ว่าตับเต่าขึ้นบ่เนาะ เป็นจุ่มเลย นี่จุ่มงามๆ เนาะ
แม่นเป็น
โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องเนาะ
ตกใส่บ่นี่
บายมากฝนลงเลย
บายมากละเริ่มเลยล่ะ อ่ะ ไป อู้ย มันเสียงฝนบ่น่ะ
สาวเดือนว่าพอหลายแห้งว่าซั่น ได้แล้วนะ
ตับเต่าออกใหม่รอบที่สาม นี่จ้า
เด้ง อุ้ย
นี่ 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 หนัก หนัก เอาเลยเด้อ
เก็บเลย เฮาเก็บเลย
เอาเลยเด้อ อ้ายเด้อ แล้วเรามีก่อน แม่น
อู้ กำลังดอกนิดหน่อยเลยเนาะ
แม่น กำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะ มันมีดินได้นี่ ขาเพิ่นนี่
ตับเต่าเพิ่นสิติดดินหน่อยเดียวเลย
นั่ง นั่ง เออ หนูนั่งเขี่ยเอา มันอยู่ใต้ใบพี่
โอ้ย มันอยู่ใต้ใบ
นี่ นี่
อ่ะ เหมือนเดิมพี่น้อง อุ้ย เอาหยาดกันเลย เอาหยาดกันเลย
เกี่ยวกับบ่ไทย เกี่ยวกับบ่ไทยคลิปหยาดกันเนี่ยเนาะ
เอาหยาด หยาด หยาด
พี่ให้มีดพี่ดิ
เด้พี่
ให้
ไหนหายแล้ว
เอานั่ง
อุ้ย
มื้ออื่นเด้อ เป็นเบื่อเด้อนี่
แม่น
แม่น
ออกหลาย
งามแฮง
ตื่นมาแต่ดึกแล้ว
เออ มาแต่ดึกเด้อ
ถ่าน้ำเด้อ
ถ่าน้ำเด้อพี่น้อง
นอนบ่หลับดอก
ไหว นอนบ่หลับดอก
บ่ได้นอนมื้อนั้น
นี่คือ
กำลังตามไป
หยาดกันเลย เฮาหยาดกันเลย มากันม่วนซื่นคือเก่าเด้อครับผม
ตา อาตามมาอยู่นะ วันนี้หลายเติบ
โอ้ย
บ่ย่านหยัง ย่านแต่ฝนตกก่อนซั่นแหละ เก็บเอาเก็บเอาเลย
โอ้ยต้องหุ่นยากกันเลยต้องหุ่นยาก
โอ้ย ดอกงามมานี่
ถ่ายเอาด้วย ไหน
หยาดกันเป็นเซลเลย
ไหน
มวนซืน มวนซืนโฮเซลครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าขวาเลยพี่น้องเลย
มามามา
ขอนี่เขาล่ะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
โอ้ยนั่น
เต่าพี่น้อง นี่ ดอกงามเลย อุ้ยกำลังขึ้นนิดหน่อยเด้อครับผมเต็มเลยนี่ นี่ ดอกหน่อยเพิ่น พี่ ดอกไง อุ้ยเต็มเลย ให้น้องสาวเดือน ดอกน้อยกำลังพัดเลยกำลังแข้ง นี่น้อยครับ ดอกไงเพิ่น อุ้ยไปแล้วมั้งนี่สาวเดือนนี่ นี่
ไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
มาพี่มาพี่ อุ้ย มาพี่ กำลังพอดีแสบ นี่นี่นี่ เออ นี่ นี่สำนีพอดีเลย
แม่น
พรากผู้เยาว์เด้อหมู่เจ้า
อุ้ย
ว้าเหงื่อแตกสะๆเลย
พี่น้องที่มาของคำว่าซูมยูมครับผม
หันมา อุ้ยนี่หัวกระโดด
พี่ซูมยูมเลย นี่เก็บไปเบิด
นี่ซูมยูม พุ่นพุ่นพุ่นนี่วะเอื้อยเอื้อยเอื้อย
เก็บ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 พี่น้องเอ้ยเก็บเก็บ
มาทีละญาติกัน
หาบ่เห็น
ฮะ
มันดำแห้ง
มีแต่ใหญ่ๆเลยมีแต่งามเลยตรงนี้
เดียนเดียดอกนึงนั่น
มันต้องจูนก่อนดูก่อน
พี่เบิ่งเนี่ยนี่เนี่ยคูรูคูรูเลย
โอ้ยใหญ่แห้ง
ใหญ่แล้ว แต่สีเต็มตาไว้อยู่
แม่นอยู่
นี่เด้อันสาวเดือน
เก็บเลยจ้ะเอาเลยจ้ะเก็บ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บน้ำกันเก็บน้ำกันมาน้ำกันเฮาต้องเต็มตาไป
โอ้ยนี่หน่อยเต็มเลยอยู่ตรงนี้ นี่หน่อยเนี่ย เต็มหน่อยนี่ เต็มเลย
เอาเด้เอาเด้
สุดยอดเลยเอาได้หนีหน่อยกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวซ้ำนี่เนาะ
เบิ่งมือนี่เนี่ย
ไป
โอ้โห สุดยอดเลย ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเน่น้ำเน่
นี่นั่งเก็บบ่หมดเต็มเลยนี่นี่นี่หน่อยเต็มเลย อุ้ยหลายครับพี่น้องอุ้ยเบิ่ง
หายอยู่บ่เลย
นี่
เพิ่นคือหลายเฮา
ใช้เดินเก็บบ่เบิดแล้ว
อุ้ยน้ำยังว่านางเต้งน้ำเนี่ย
หลายแห้ง
เท้าขอเดินนะ
โอ้โห
มันเข้าไปเห็นจุ่มนี่หรือเปล่าอ้ายที่เจ้าเก็บ
แมน เอาลุยลุยลุยเอาลุยลุยลุย
พี่อาร์ตเก็บตรงนั้น อันนี้ไม้จีดีจับไหม ว้าว
เต่า
เก็บเอาเลย เก็บเอาเลย
อุ้ย ซูมยูมพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กอดกันเป็นอุ้มลุ่มอยู่ นี่ ลูกเพิ่นเอาไว้เนาะ
ตาก็มี
ลูกเพิ่นเอาไว้เนาะ
แม่น ลูกเพิ่นไว้
ว้าย
โอ้ย เป็นกองๆ เลยบาดนี้
เก็บเอาสิละ
ถ้าผมว่ามีแต่ก่อน
อุ้ย ลูกเพิ่นจ้ะ
หลายแฮงเนาะ
อุ้ย หลายแฮง
นี่น้อยๆ เต็มเลย
นี่ เบิ่งนี่ ไป เอาตัวนี้ ตัวน้อยเอาไว้
โอ้ สุดยอด ตับเต่าพี่น้อง อยู่ใต้ท้อง ต้องสังเกตดีๆ ครับผม โอ้ เต็มกำมือเลย นี่ อยู่ใต้ท้อง โอ้โห ดอกงาม ดอกนี้เนาะ โอ้โห ดอกนี้
ว้าย กำลังงาม
กำลังหน่อย
แม่น กำลังพอดี
กำลังแกง กำลังผัดแซ่บ
ไปเบิ่งหมู่นั้นเด้อ ไปจี้ๆ อยู่ แต่ว่ามันอ่อนแฮงเอาบ่ได้ จ่งไว้มื้ออื่นสิมาเอา
ดอกงามอยู่ อู้ นี่ดอกน้อย เห็นอยู่ โอ้โห ดอกพี่น้อง อื้อหือ นี่โอ้โห
นี่คือเรื่องไหนจุ่มหน่อยมากจ้ะ
โอ้ย อ่อนๆ เลย
ปาด
นี่ของเต็มตาไว้เนาะ
แม่นี่นะ อุ้ย อันนี้มันเปื่อยละอายขาเพิ่น ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ดอก
พอแล้ว พากัน
ม่วนเนาะ มาหลายคน
แม่นจ้ะ
บ่เงียบบ่เหงา
พากันพ้อเห็ดแปลกตาเลย
อุ้ย ดอกน้อยมันอยู่ใต้ท้องหลายแฮงเลย
จ้า อุ้ย ถ่าย ถ่าย ถ่ายจ้า
ป๊าด หลายครับ
จุ้งๆ เลย โอ้ย
เป็นกองๆ เลย
อุ้ย มันเอาเลย เอาเลย
อุ้ย หลายแฮง เอาเถอะ เก็บอยู่คนเดียว
หาคอยนั่ง
เต็มเลย
อุ้ย หลายแฮง เต็มเลย
เต็มเลย อุ้ย หลายแฮงอีหลีคุณ เก็บ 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 เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
อุ้ย เต็มไปแล้วนี่ เอา ลุย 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 มานี่ ญาดกันเลย ญาดกันเลย
เก็บเลย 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 ไอ้ละเมิดละบ่บังเคียวไว้
อย่าบอก เบิดแล้วบ่
เมิดแล้ว
โอ้ย เก็บหมดแล้ว อุ้ย หลายแฮงไหม
คานเอาเลยจ้า
ถือไปนั่งนี่
อุ้ย นี่ อุ้ย เปิดไปกับพ่อ เปิดไปกับพ่อ
อุ้ย หลายแฮง หลายแฮง อุ้ย หลายอีหลี ที่ใต้ท้องเนาะ
พี่ไอ้
กำลังแสบเลย เก็บ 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 ผู้ใดไวผู้นั้นได้หลายเด้อ ผู้ใดไวผู้นั้นได้หลาย หยัดกันแล้วหยัดกันแล้ว
เบิดยังโอ้ยแล้วก็มิดแล้ว
โอ้ยพี่น้องหน่อยหลายคักเลยนี่ เปิดต้องกับพ่อเปิดต้องกับพ่อเลย หลายแห่ง เดี๋ยวค่อยตัดขาที่หลังด้วยครับ
ใหม่นะใบใหม่ร้ายกว่าเฮ็ดอีก
พี่น้อง ซูมยูมครับผม
อือ โอ้ย เมื่อยดันขึ้นเขาจ้ะเมื่อยสั้น
หยัดกันจนเมื่อยบ่
เมน
อุ้ยอยู่ติดตองเต็มเลยนะ อุ้ยนี่ดอกไง
นี่ดอกไงไหน
นี่ นี่ครับ มวนกรุบมวนกรุบ อุ้ยดอกนี่
โอ้ย
ยังอีกมีเลย
เป็น10บ่ได้ทายเด้อพี่น้อง ทายดอกเดียว
นี่ถึงตาละเด้นี่ขดอกใหญ่หล่นเลย
แม่นจ้ะ
หลายบริตายตายแต่น้อยๆเลยแต่ว่าเก็บส่งได้เลยสาวเดือน
ไม่เสาเดือน
ตัดขาบ่ทันก็มี
แม่นมวนไปนำกัน ยาวๆไปนี่
ไต่ตอกเต็มเลย
แม่น จับเต่าเป็นอย่าง
ไต่ตอกหน่อยแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
คำว่าใหญ่หนูมีตาใส่ดอกพี่น้อง
คุณ
เก็บออกเก็บออกเลยสาวเดือน เต็มตาได้พาเข้าไป
โอ้ยเต็มตาคนอุ่น
โอ้ย หลายแห้งคักเนาะ
ข้ามข้ามพี่น้อง
ดอกหน่อยต้องข้านหาเอา
แม่นรุ่นข้านหา อุ่นโอ้ย
ดอกเนาะ ผู้แห้งเปิดแห้งพอ เต็มเลยเป็นแถวๆแม่นดอกหน่อยเพิ่นเอาไว้
อันนี้ไว้หน่อยเนาะ
แต่ดอกนี้ สุดยอดเลยมันนี้มีแต่ดอกนี้ กำลังงาม
กำลังหลายงามเหมือนกันเองนะคุณ
เอานะใกล้ๆในปุ่ม
ไหโอ้นี่บ่
ป๊าด
แม่นมันมองไม่เห็นแล้วนี่
อากาศมืดฝนที่ตก
ตัวไหนเห็นก็เอาตัวไหนไม่เห็นก็ไม่ต้องเอา
ไปเอาผู้อื่น
เอาพรุ่งนี้
ฝนของกระตาก็มีนะ
ไห
ฝนกระตกเฮ็ดกระพอครับผม ฝนมาแล้วเด้อพี่น้องฝนเสียงฝนมายังแห้งเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งอาจสิถ่ายบ่ได้ถ้าเบิ่งตอนใดเด้อครับผม ว่าหลายๆท่านสิได้หลายส่ำใดเนาะครับผม อุ้ยเป็นกองเลยเก็บเก็บเก็บอ๋อโอ้โห
ขาประทัดเด้อเดี๋ยวประทัดมุงเขาเนาะ
ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มเอาตัดทีหลังเอา เออ หลายแฮงเนาะ เป็นแถว พี่ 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 น้ำ พี่ น้ำ พี่ น้ำ
นี่แหละ
โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ โอ้ โอ้
นี่ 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 นี่
เป็นกองๆ เลย
ถ่าย ถ่าย นี่เก็บเลย
โอ้โห
เอาหนึ่งสองสาม
ยองเลย ยองเลย
เก็บให้เลย เก็บให้เลย นาน เบิดจอย เป็นหูแห้งนะ เก็บ เก็บเลย เก็บ
โอ้โห หลาย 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 เอา ฝนสิตกแล้ว เฮาฟ้าว บ่ต้องตัดขา ตัดขาทีหลัง
เอา เอา ตัดสั้นบ่
สั้นบ่
เอาเลย สั้น
เอาง่ายๆ เลย
เดี๋ยวสิบ่ทัน อุ้ย นี่ใส่ท้อง ใส่ท้อง อุ้ย
แล้วนะ
เหมือนแซวโฮซื่น
เก็บเผาเนาะ
โอ้ย เห็นนำเพิ่นแล้วสามดอก
นี่ใส่ท้องนะ
สี่ดอก ห้าดอก เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อุ้ย เห็ดปวก ออก กำลังออกเลย เห็ดปวกขาว ขาคน ได้แกงหนึ่งคนเด้ พี่ แตกของพี่เลย โอ้ย อันนี้เอาหางใหม่เนาะ
โอ้
แต่ยังหาดีๆ ที่หลายที่ขาคนเนาะ
พุ่นมันเกิดทางพุ่น
อีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้ย นี่กำลังขึ้นเลย งามเลย
เก็บโลด เก็บโลด
พี่จุ่มๆ เพิ่น อุ้ย นี่งามแฮงเว้ย เอานี่งัด งัด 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 งัด
เก็บเอาเลย เก็บเอาเลย
มา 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 งัดแล้วนี่แตกครึ่งเลย โอ้โห เต็มโพนเลย พี่ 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 นี่งามแฮง เอางัดเลยนี่ เออ งามแฮงเลยพี่ ดอกไง ข้างไว้ เอ้ย สุดยอดเลยคุณ นี่แล้วจุ่มๆ พุดดอกลาง โอเค โอ้ย ลงไปต่ำอีหลีเด้อพี่น้อง ขึ้นเขาแล้วก็ลงต่ำ
มันถ่ายลายเลย
เอา มาเบิ่งยอดได้ยอดมันครับผม
ยอดได้ยอดมันของวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 เด้อจ้ะ เป็นเห็ดตับเต่า
เต่าล้วนๆ เลย
กำลังขึ้นใหม่จ้า
กำลังออกใหม่เด้อครับผม
กำลังแสบเนาะ
นี่ถ้าดอกใหญ่นะ บ่มีตาใส่ดอก
แม่นค่ะ
หล่นหมดทุกคน สุดยอดความหมานอยู่นี่ แต่ว่าก็แลกด้วยความเหนื่อยจักหน่อยเด้อครับผม
แม่นค่ะ
กว่าสิไปได้ กว่าสิมาถึง กว่าสิขึ้นได้ อุ้ย ทรมานแฮง ฝนก็ตก เปียกเบิดทุกคน เมื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้กลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า